สนับสนุนโดยโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นโทร 0817027667
มาแล้วค่ะ ช่วงที่ 3 ของรายการ E-news by daradaily ช่วงนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์อะไรคะพี่นุ่น
ใช่แล้วจ้ะช่วงนี้นะจ๊ะ เรามีโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นนะจ๊ะ 10 วัน 5 กิโลจ้ะ โดยสาวเมพิชนาเนี่ยจะเข้าออกมา confirm ว่าเห็นผลจริงจ้ะ คุณก็สามารถเป็นเหมือนสาวเมย์ได้ค่ะ และตอนนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษสุดลด 50% แถมฟรีโปรแกรม Secret เสริมระเบิดไขมัน สามารถสั่งซื้อได้ที่ 0817027667 ค่ะ
ทำเสียงสว่านเลย
อ้าวฉันเป็นอันนี้ไงฉันเป็นพวกโอเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์เป็นพวกโอเปอเรเตอร์รับโทรศัพท์
แบบว่า พูดแบบว่ากับแบบว่าทีวีไดเรกอะไรสักอย่าง มาเข้าข่าวกันเลยแต่ก่อนจะเข้าข่าวนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของคุณผู้ชมแล้วค่ะ คือช่วง SMS Shot นั่นเองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะ
จ้ะ
เป็นคิวของคุณอนุวัฒน์ค่ะ 08917885 e-news e-news นั่นเองค่ะ เขาส่ง
จ้ะ
SMS มาถามเราว่า อยากจะรู้เรื่องราวของพระเอกนักร้องสุดฮอตสุดหล่อนามว่าอูจุนนั่นเองว่าตอนนี้เขาไปอัปเดตมีผลงานอะไรบ้าง
นี่อุจุนนี่เป็นนักร้องต่างประเทศปะ
ต่างประเทศแต่หน้าเหมือนแบบฟิล์มรัฐภูมิอย่างนี้รอ
อุ้ยตายแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ อีนิวเรา นั่งเครื่องบินไปสัมภาษณ์เขาเลยเหรอ
อ๋อยอยอยอแน่นอน
ไฮโซมากลงทุนมาก คุณอนุวัฒน์นะคะถามมาเนี่ยเราก็ตอบให้นะจ๊ะข่าวคราวความอัปเดตล่าสุดของพระเอกนักร้องสุดฮอตอย่างอูจุนนะจ๊ะได้กล่าวในงาน
ค่ะ นี่
meeting แฟนคลับ 300 คนนะคะที่มีผู้ชมเข้าร่วมงานกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียญี่ปุ่นเกาหลีอูจุนนะจ๊ะได้กล่าวประกาศว่าเขาตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับบริษัทฮิมเรคคอร์ดนะจ๊ะเป็นต้นสังกัดปัจจุบันแล้ว
สาเหตุของการที่ไม่ต่อสัญญาเขาเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะมีเหมือนกับว่าใช้ชีวิตเป็นส่วนตัว แล้วก็อยากที่จะมีเวลาอยู่กับคุณพ่อของเขาอย่างจริงจังบ้าง
อุ้ยน่ารักมากเป็นคนรักครอบครัวมากๆนะจ๊ะอูจุนเนี่ยเขายังได้เปิดเผยอนาคตในช่วง1
เนาะ ใช่
ปีข้างหน้าด้วยนะจ๊ะว่าเขาว่าจะเทคิวส่วนใหญ่ไปให้กับการแสดงภาพยนตร์เป็นหลักจ้ะนอกจากนี้เนี่ยยังมีแผนที่จะตีพิมพ์หนังสือของตัวเองนะจ๊ะเพื่อเป็นการกุศลอีกด้วยหล่อแรงใจบุดีจัง
อืม โอ้ สุดยอดมาก
มากมายสำหรับงานเพลงอัลบั้มใหม่นั้นพระเอกหนุ่มคงบอกว่าคงต้องรอไปก่อนนะจ๊ะเพราะตอนนี้ยังไม่มีเวลาทำไม่ใช่เขาบอกว่ารอไปก่อนปีหน้าเนี่ย
คุณอนุวัฒน์กำลังฟังเลยอะ
คุณอนุวัฒน์จ๊ะคุณอนุวัฒน์ต้องทำความเข้าใจนิดนึง <laughs> แต่ยอมรับนะจ๊ะว่าเขาน่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเพื่อนๆวงฟารินไฮอีกครั้งหนึ่งตามงานอีเวนต์หรือไม่ก็งานโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะยังไงใครที่เป็นแฟนของอูจุนก็ต้องติดตามรายการของเราต่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว่เราเนี่ยนะคะจะมาอัปเดตเรื่องราวของเขาเป็นระยะระยะนั่นเอง
ใช ใช่จะเอาแหละมาถึงข่าว
มาถึงแล้ว
Insta News Double <laughs> Insta News กันแล้วนะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเราจะบินไปเกาหลีกัน
สลังเฮโยต่อ
ใช่แล้วเพราะว่าทางเกาหลีเนี่ยช่วงนี้เขาจัดโพลสำรวจความเห็นเกี่ยวกับประเด็นต่างๆของแวดวงเกาหลีอยู่เป็นประจำเลยคุณน้องแต่ล่าสุดมีการจัดสำรวจในหัวข้อที่สาวๆชอบมากที่สุด
ค่ะ และตรงนี้ก็ชอบด้วยโพที่ว่าก็คือ อ ดารานักร้องคนไหนในเกาหลีที่เกาหลีเกาหลีจะเกาหลีที่หล่อที่สุดและคนที่ได้
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ ดู ไขมันใจ
<laughs> เก็บไป และคนที่ติดโผนั่นเองก็คือ
ใครคะ
ผลสรุปอันดับหนึ่งนะคะ ตกเป็นของหนุ่มสุดหล่ออย่างฮยองบินค่ะ
มาติดต่อตามกันเลยในช่วงอันดับ2นะจ๊ะกับหนุ่มคิมฮอนจุนนะจ๊ะแล้วก็อันดับ3ซองฮุนฮอนนะจ๊ะ
ท่านผู้ชมสังเกตไหมว่าเหมือนกับว่าหนุ่มฮยองบินเนี่ยเขาใกล้เวลาที่จะเข้ากรมไปเป็นทหารชายชาติโยดมแบบโอ้โหชายชาติทหารแล้วเนี่ยเขาก็แบบอยู่ๆก็ติดโผเป็นชายหนุ่มที่หล่อที่สุดของเกาหลีไปเลย
อืม จ้ะ
เพราะเหมือนกับว่าที่เกาหลีเนี่ยใครจะไปเป็นทหารมันจะบ่งบอกถึงความเป็นชายชาติทหารแท้จริงสุดหล่อและอย่างไม่รู้ว่าเป็นผลพวงจากที่เขาเล่นนี่ซีรีส์เรื่องโรแมนติกอย่างโรแมนติกเรื่อง
ใช่ อืม
Secret Garden คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสุดท้ายที่เขาจะฝากผลงานไว้แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเข้ากรมอยู่ถึง2 ปีอ่ะ
เขาเนี่ยไม่เหมือนคนไทยคนเกาหลีไม่เหมือนคนไทยเลยเนาะ
ทำไมอ่ะ
ผู้หญิงไทยเนี่ยเวลาจะนักแสดงหรือว่าจะแฟนตัวเองเข้าทหารจะแบบ <gasps> เอาไม่ไม่ไม่อย่าไป
แต่ที่นู่น
ไปเลยฉันอยากเห็นเธอใส่ชุดทหารอะไรอย่างเงี้ยเออเลิศเนาะเออเอาอย่างกันบ้างนะ
นะ แต่ละยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนุ่มฮยองบินด้วยนะก็ลองไปหาดูซีรีส์เรื่องนี้เพราะบ้านเรายังไม่ได้ฉายเนาะ
ใช่จ้ะ
Secret Garden นั่นเองค่ะ
ใช่ ใช่แล้วจ้ะเอาล่ะวันนี้มาว่ากันจนหมดเวลานะจ๊ะเราต้องขอบคุณ SMS ทุกคนนะคะที่ส่งกันเข้ามา
ชอบตรงนี้แหละ
เยอะแยะมากมายเลยวันนี้โอ้โหอ่านตาลายกันเลยทีเดียวนะจ๊ะก็อยากรู้เรื่องของใครก็สามารถส่ง
ค่ะ
SMS มาถามเราได้เลยนะจ๊ะทุกๆวันเลยจ้ะที่ 4221839 นะจ๊ะแล้วก็ อยากรู้ความเคลื่อนไหวของรายการของเรามีข่าวอัปเดตทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะก็สามารถเข้าไปที่
ค่ะ
www.daradaily.com ค่ะ
เวลาหมดแล้วจริงๆค่ะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรานะสวยใสวุฒิศักดิ์นะคะเพราะความสวยรอไม่ได้แล้วก็ผมสวยๆนะคะ
ค่ะ
Head and Shoulders สุด Dry เขาแค่ค่ะ
ค่ะและโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นนะคะ10วัน5กิโลค่ะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะจ๊ะจาก Pink Lady Platinum ชั้น1ซอย7ค่ะ Jessie Blueberry Platinum ชั้น4ซอย12นะจ๊ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะกับ E-news by daradaily ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณดีวาซูเปอร์เบิร์น